ตำราบางเล่มไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เขาก็เอาแต่สอนให้คนยึดตำหนิพิมพ์ทรงมาตลอด ขนาดงานสิงแกะก็ให้ไปยึดรูปแบบตำหนิจากการแกะ ซึ่งจริงๆแล้วการพิจารณาจากรูปแบบนั้นจะใช้เกณฑ์อะไรตัดสิน มีช่างกี่คนกี่รุ่นในช่วงการสร้างกี่ปี และช่างแต่ละคนจะพัฒนาปรับเปลี่ยนฝีมือ รวมถึงความชำนาญขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ไม่แปลกถูกไหมครับ อย่าบอกนะครับว่าต้องใช่ต้องเป็นเพราะว่าเขาเล่นกันมาแบบนี้แค่นั้น ความจริงอาจจะไม่ได้เป็นหรือไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าไปฟังใครมาครับ และถึงแม้ว่าที่เชื่อมานั้นจะถูกต้องก็ตาม ก็ไม่ได้หมายความว่าวัตถุมงคลที่ยกเรื่องราวมานั้น จะเป็นของแท้ตรงยุคเสมอไป เช็คงานแกะเก่า เราก็ต้องดูที่การลงเครื่องมือ ดูร่องรอยจากการแกะการเซาะ ดูเหลี่ยม ดูมุม ดูรอยต่อเส้น ดูความเป็นแผลเป็นไม่ใช่แผลสดงานแกะเก่าดูแบบนี้ครับ ไม่ใช่ไปจำว่าขวัญกลมหรือขวัญเหลี่ยม ถ้าฝั่งหนึ่งเหลี่ยมฝั่งหนึ่งกลมกว่าหน่อย เพื่อนๆคิดว่าจะเก๊หรือแท้ ส่วนใหญ่ก็จบที่ของเขาแท้ของเราเก๊ตำราก็ต้องเลือกดีๆนะครับ ระวังไปโดนแคตตาล็อกโรงงาน ปกแข็งเล่มแพงๆเข้า อ่านแล้วก็ต้องเอ๊ะเอะใจสักนิด พอเส้นคมๆก็ลอยว่าช่างแกะเขามั่นใจ พอเส้นไม่คมก็เปลี่ยนว่าเป็นลักษณะของเครื่องมือเก่า ถ้าจะนิทานไปเรื่อยตามของในมือแบบนี้ ท่องตำราพวกนี้ไปอาจจะไม่ได้ความทั้งความรู้และความจริงครับ สวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของ สี่ มีนาครับ เวลาที่เพื่อนๆเช็คของเก่าหรือว่าตรวจวัตถุโบราณนะครับ อย่าใช้วิธีการจำว่าถ้ามีอันนั้นแท้เลย หรือว่ามีอันนี้เก๊เลย ไม่เอาครับ เรารู้โรงงานเขารู้เยอะกว่าเราเยอะ หลายๆครั้งเจ้าของโรงงานนี่แหละครับ ที่เป็นคนกำหนดตำหนิให้เราท่องจำผ่านตัวละครที่บรรจงปั้นมาอย่างพิถีพิถันจนกลายเป็นเทพเป็นผู้เชี่ยวชาญ เวลาที่เขาชี้อะไรต้องแยกให้ออกด้วยนะครับว่าเป็นการสอนหรือเป็นการขายของอย่างเช่นเรื่องรอยจานซึ่งงานสิงแกะส่วนมากจะมีรอยจานครับก็อย่าดูแค่มีรอยหรือลายมือจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือไม่ใช่แค่มีชาติแดงจากจีนหรือชาติดำจากดาวอังคารแล้วจะแท้เลยไม่เกี่ยวครับชาติรักชนโลงบ้านเราก็มีทำไมถึงรู้ว่าเป็นชาติ import มาเอาจริงๆผ่านมาจะเป็นร้อยปีแล้วถ้าเห็นรอยจานยังชัดๆคมๆธรรมชาติในรอยจานก็ยังโล่งๆเหมือนรอยใหม่ชาติแดงจะ import มาหรือไม่ถ้ายังสีสดๆไม่มีอายุแบบนี้สิครับต้องตีเก๋ ร่องรอยจากเชิงช่างเก่ามีอะไรให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยครับ เช่นดูรอยการลาก เจาะ กรีด กลึง เซาะ คว้าน หรือว่าตอกด้วยเครื่องมือเก่า ไม่ใช่ไปจำปลายหางหรือว่าแผงคอ อะไรอะไรก็ชี้แต่ตำหนิ เส้นไหนคมก็บอกว่าเชิงช่างเขามั่นใจ ถ้าเส้นไหนไม่คมก็บอกว่าต้องไม่คมจนเหมือนเครื่องมือไฟฟ้ายุคใหม่ ว่าไปเรื่อยครับ ลื่นไปตามที่เห็นแบบนี้ เสร็จตั้งแต่ตำราเก๋แล้วครับ แบบนี้ที่ผ่านมาหลายคนก็เลยไปจำงานแกะใหม่ เพราะเชื่อว่าชื่อนั้นสมาคมนี้ในรูปต้องแท้แน่ๆ ใจเย็นๆก่อนครับ ดูที่ชิ้นงานก่อน สิงแกะแทบทั้งหมด เขามีอายุมาก่อนแกะ สามสิบ ปีบ้าง ห้าสิบ ปีบ้างนะครับ ถ้าเห็นแล้วผิวยังตึงๆเงาๆแบบนี้เรียกว่าผิดอายุ ส่วนมากก็เลยต้องไปชี้ตำหนิแทน หรือถ้าบอกว่าผ่านการใช้สีเลยฉ่ำจัด แต่ที่เห็นผิวยังตึง รอยใช้ที่ว่าก็ไม่เห็น รอยช้ำก็ไม่มี คราบใช้ไอเหงื่อความชื้นไม่ต้องพูด ไม่พบเลย แบบนี้ผิดธรรมชาติครับ หลายคนเข้าใจว่าการท่องจำตำราพวกนี้ได้ เรียกว่าการเรียนรู้จนต้องเสียของดีที่ปู่ย่าตายายเก็บรักษาไว้ไปตลอดกาล เพราะเดินตามกระดุมเม็ดแรกที่ติดผิดครับ เวลาเช็คพื้นฐานสิงแกะเก่าพี่ๆเพื่อนๆต้องรู้จักงาก่อนนะครับ ใครจะใช้เข็มลนไฟมาจี้เช็คแท้ก็ตามสะดวกแต่ว่าสี่มีนาจะไม่ใช้วิธีนี้แล้วครับ เพราะว่าสุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบว่าใช่ไม่ใช่หรือทันไม่ทันอยู่ดีครับ ส่วนตัวจะดูที่ศิลปะอัตลักษณ์ แล้วก็เช็คการสร้างเช็คการผ่านอายุเลย โดยจะดูความฉ่ำความครีมในเนื้อที่เป็นลักษณะเฉพาะของเขา มีธรรมชาติและลักษณะที่ไม่เท่ากันแต่อยู่ร่วมกัน อาจจะใช้คำไม่ค่อยถูกตำราสากลเท่าไหร่นะครับ แต่ที่เคยสอนมาพอบอกว่าความครีม หลายคนก็เข้าใจประเมินสภาพการผ่านอายุก่อนด้วยนะครับ ผิวเก่าต้องไม่เรียบเหมือนกลึงเครื่อง ไม่มันเงาหรือว่าดูใสไปหมดเหมือนพลาสติกหรือเรซินครับ ถ้าเป็นงานเครื่องประดับเขาอาจจะมีการขัดผิวลบคมมาต้องแยกลักษณะงานกันนิดนึงนะครับ สิงแต่ละตัวผ่านเชิงช่าง ผ่านฝีมือ ผ่านยุคสมัยและประสบการณ์ที่ต่างกันมา ไม่ว่าจะเห็นอะไรบนตัวสิง สิ่งสำคัญก็คือการอยู่ครับ ดูความเป็นธรรมชาติและการเปลี่ยนสภาพสะสมตัวตามอายุ เข้าใจวัตถุไม่ท่องจำ ไม่เทียบตำหนิอะไรทั้งนั้น ร่องรอยธรรมชาติบนเนื้อจากการผ่านอายุก็ต้องมีนะครับ คราบต่างๆจะมีความฟูเพราะว่าเป็นการสะสมตัวมา ดูรอยปริแยก ดูหลุมเส้นเลือด เช็คการผ่านอายุและการใช้ตามธรรมชาติของตัวสัตว์เอง เยื่อหรือคราบกระเบื้อง การสะสมตัวในร่องในหลุมเล็กๆ ร่องรอยเหล่านี้ต้องเช็คทั้งหมดครับ ถ้ามีรอยจานก็เช็ครอยจานกลับ เช็คที่ก้นรอยด้วย เส้นสายและร่องรอยต่างๆ รวมถึงธรรมชาติที่เกิดขึ้นรอบๆรอยเหล่านั้น ต้องดูละเอียดนิดนึง อย่าดูแค่ไฟฟ้าหรือไม่ไฟฟ้า เพราะงานเก๊ที่ใช้เครื่องหรืองานหล่อในพิมพ์ แล้วแต่งมือทับก็มีครับ ปัญหาของสี่มีนาสำหรับเครื่องรางนั้น จะแยกวัดแยกเกจิได้ยากนิดนึง สร้างน้อยสร้างพิเศษ หรือไม่ค่อยมีคนปั่นเราก็หาที่ไม่เจอแล้ว อย่างน้อยถ้าการสร้างถูกยุค วัสดุใช่ อายุได้ยังไงก็ของดีครับ มีของดีติดตัวดีกว่าใช้พิมพ์ เพื่อแยกที่มาที่ไป แล้วใช้ตำหนิแยกเก๊แท้ แต่ไปเจองานใหม่ พิมพ์ตรงตำหนิครบอายุไม่ได้ไม่มีประโยชน์ครับ ส่วนมากแล้วสิงแกะที่สี่มีนาเคยตรวจพบมักจะผ่านการใช้ติดตัวมาครับ ดังนั้นถ้าเป็นสิงแกะที่ผ่านการใช้สีจะเข้มขึ้นได้ ความฉ่ำจากในเนื้อและบนผิวจะไล่ระดับและสอดคล้องกัน เนื้อใช้ฉ่ำผิวจะเหี่ยวตาม ไม่ใช่สีในเนื้อฉ่ำแต่บนผิวกลับใสตึงผิดธรรมชาติการใช้ครับ ถ้ามีสภาพผ่านการใช้หนักๆมา ต้องไม่ใช่แค่สีเข้มฉ่ำ ดูแค่นั้นไม่พอครับ เพื่อนๆต้องหาความเหี่ยวช้ำ สึกกร่อน หาคราบเหงื่อ หาความชื้นสะสม ธรรมชาติเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมีแค่สีเข้มฉ่ำโผล่มาลอยๆโล่งๆครับ แล้วร้องว่าใช้หนักมาไม่ได้เด็ดขาด และคราบสะสมตัวเหล่านี้แหละครับ ที่เป็นจุดสำคัญมากๆในการแยกเก๊แท้ เพราะถ้าผิวตึงๆแต่งคราบมาแบนๆแผ่นๆจับเก๊ได้ทั้งหมด รุ่นใหญ่บางคนถึงไม่ใช้การแต่งผิว แต่ใช้การแต่งนิทานแทน ไม่พูดเรื่องธรรมชาติหรอกครับ พระเก๊ไม่น่ากลัวเท่าตำราเก๊ครับ ที่พูดมาทั้งหมดไม่มีอะไรให้เชื่อเลยนะครับ คิดตามตั้งคำถามแล้วลองเอ๊ะสักหน่อยว่าใช่ไหม เป็นไปได้แค่ไหน ยกตัวอย่างตอนนี้เลยก็ได้ครับ ที่สี่มีนากำลังนั่งเปิดเปิดหนังสือดูรูปอยู่ แต่ว่าเอารูปของเขามาลงในคลิปไม่ได้นะครับ จะพยายามเล่าให้เห็นภาพ เขาอธิบายความแท้ว่าสิงห์ตัวนี้มีคราบเขียวจากการใช้เลี่ยมจับขอบมา แต่เขียวที่เห็นนะครับ เป็นคราบแบนๆ สีเขียวก็มีเขียวเดียวเท่ากันทั้งหมด แต่เนื้อดันดูใสๆด้วยสิครับ เอ๊ะ ที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเป็นการใช้เราก็ต้องเห็นการสะสมตัว ไม่ใช่เขียวแบนตึงเท่ากันไปหมด ถ้าถึงขนาดใช้จนขึ้นเขียวก็ต้องเห็นคราบเหงื่อ คราบความชื้นสะสมเห็นความช้ำ ไม่ใช่แค่เห็นสีเขียวบนเนื้อใสๆ เป็นแถบๆ สมมุติว่าถ้าใช้ตำราแบบนี้ตั้งโต๊ะรับซื้อรับประกวด ใครที่ถือของแท้ชัดๆ หรือแท้กว่าเข้าไป ก็อาจจะโดนเขี่ยออกแล้วก็บอกไม่แท้ หรือดีหน่อยก็บอกแค่ยังไม่ใช่ใช่ไหมครับ เขาว่าภาพหนึ่งภาพแทนคำอธิบายได้เป็นร้อยเป็นพัน ระหว่างที่เปิดรูปให้เพื่อนๆพินิจพิจารณากัน ขอคั่นโฆษณานิดนึงไปด้วยนะครับ พระแท้การสร้างต้องเป็นไปตามยุค และธรรมชาติจะต้องเป็นไปตามอายุเท่านั้นครับ คลินิกพระเครื่องสี่มีนายินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน แวะมาทักทายพูดคุยและเช็คพระในมือไปด้วยกัน ไม่มีผิดเนื้อไม่มีผิดพิมพ์ ไม่มีเขี่ยเขี่ยแล้วก็ตีเก๊ ไม่ขายบัตรไม่ขายใบไม่ขายฝัน ทุกวันพุธที่สถาบันศิลปกรรมไทย เจ เจ ม อยากขายไปขาย อยากเข้าใจแวะมา สอบถามนัดหมายโทรหรือไลน์ได้ครับ พระเก๊ยังใช้เรียนรู้ได้ แต่ตำราเก๊ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะครับ อุตส่าห์เสียเงินซื้อแคตตาล็อกขายของแพงๆ เพราะนึกว่าเป็นตำรายังไม่พอ บางคนมาบ่นให้ฟังเพราะพลาดตามไปโดนองค์ครูในเล่มที่กระจายโควต้าทำยอดไปอยู่ตามมือใหญ่ๆอีก ถ้าดูเป็นเลือกหน่อยบางชิ้นอาจจะรอด ถ้าดูไม่เป็นถือศรัทธาไปอย่างเดียว วัดดวงเลยครับ ตอนขายอะไรก็ง่าย ราคารับประกันคูณสิบเท่าหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะโดนคืนกันเลยนะครับ แต่ตอนนี้ที่เห็นคืนไม่ง่ายจ่ายไม่เต็มเช็คก็เด้งโทรไม่รับ เฮียไม่หนีแต่ไม่เข้าร้าน ลุกคนสุดท้ายจ่ายรอบวงนะครับ ถ้าได้ประโยชน์หรือได้หลักคิดดีๆจากคลิปนี้ช่วยสี่มีนากดไลค์หรือกดแชร์สักนิด แบ่งปันความรู้ดีๆ เป็นธรรมทานสร้างสังคมพระเครื่องน่ารักน่ารักของพวกเรากันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ทุกกำลังใจทุกข้อความและทุกการสนับสนุนที่มอบให้สี่มีนามาตลอดขอบพระคุณมากๆครับ พระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่สุขกายสุขใจครับ